Hello.
ฮัลโหล
Hello.
ผู้บ่าวบ้านไหนน่ะ
ไม่ยืนถ่าใคร
Where you come from?
ฮะ I'm from ในเมือง
อันนั้นข้าวมันเขาเพราะมีสายเขา
โอ้
ยาย
ไม่ยืนถ่าไฟนี่
กระทะสายเขา
ถ้าใช้เขาไม่ยืนตากแดดเนี่ย
กระตากไว้สลับเธอความผู้ให้มันลบไป
เบอร์ <laughs> ไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำมาเดี๋ยวหม้อข้าวเดี๋ยวพี่ดูไว้ให้เอง โอเค ไป
พี่จุ๋มได้อะไรมา
ได้อย่างมาได้แต่หัวใจแล้วมาให้เอาบ่ ไปไปไป
บ่เดี๋ยวใส่ผู้เดียวพี่จุ๋มมันเสียนั่นเลย
มาลูกมามา ใส่ใส่ใส่
นะคะ
ค่ะ
after moment
โอเค can with you
โอเค
กับนั่นก็แกงหน่อไม้กับหมกปลาซิวโอ้หมกปลาซิวเป็นตาแซ่บแท้ยายดอน
หมกปลาซิวกับแกงหน่อไม้
โอ้ใส่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
งามหอมมาเด้อ
มึงยายแล้วกินข้าวแซ่บ มึงแขนยายนะ
บ่ได้กินข้าว
ยาย70กว่าแล้วบางเนี่ยแขนผิวพรรณเราแหม
มันมาเข้าวัง2 โมงเนี่ย
ไผอังยา
เนี่ยเออ เมื่อคืนนี้ถามมันอยู่มาเขาแล้วไปกับมันบ่ปากค่ะว่ามันมาแล้ว
บ่ ไอ้อังยาเหี่ยวใส่ทั้งเฮียนบ่ อ๋อจักแล้ว
อันนี้มาตะวัดอ่ะ
จ้า
คือมีป่ะ
ใส่สุดไหนคะ
เสียงมีทีวีอยู่นะ
ได้บ่
ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้ว
ใส่ตัวใดซั่น
บ่เก่งๆเปลี่ยนตัวใหม่บ่มักตัวนี้เพราะตัวนี้เออบ่ได้ไปซัก
โอ้ใส่ตัวนี้บ่ เดี๋ยวพี่จุ๋ม
ว่าเพิ่นก็ว่าเจ้าของ ถึงป่าอ้อยจะเอาอังย่าไปทำไม
เอาไปโผล่
มารับอังย่าไปโผด
Yes sir.
ไปโผดอีหลีได้กลับบ้านถือบ่
เว้ย มันจะมีค่ารถเนาะ
ว่ามีบ่ล่ะค่ารถน่ะ
No.
โอ้ยอังย่าเงินหลายตาย
อ้าวอันนี้ขายบ้าน
ซื้อบ่
อันยังเสือเก็บบ่
โอ้ โอ้อังย่าคนรวยเด้
รวยน้ำใจแต่โนรวยเงิน
เบ้ย
รวยน้ำใจแต่ no money ครับ
ย่า ด่านตำรวจอยู่ข้างหน้านี่ ด่านตำรวจ
ตำรวจกับตำรวจตัว
เขาสิจับเฮาเหรอ
จับยัง
เอาโทษฐานที่เฮาผู้ให้
โอ้ยเขาบ่จับดอกมันแต่เขาเสียไปพูด
<laughs> จักแล้วมักว่าเจ้าของผู้ให้บัดห่าเขาจับคนผู้ให้แล้วนี่คัน
ตำรวจเพิ่นบ่จับคนซุ่ม45หรอกพี่จุ๋ม
จักแล้วคันเขาจับคนผู้ให้นี่เฮาสามคนนี่ถือแท้บ่รอด แม่นบ่
เอ้าเกิดมาบ่ให้เลือกเกิดบ่ได้เนาะ
บ่แม่นบ่ล่ะคันเขาจับคนผู้ให้เฮาถือจับแท้แม่นบ่
Yes sir.
Yes sir ซั่น <laughs>
วัดนิโรธพิมพารเอ้าเขาเจ้าขายตะกร้ากับหยังนั่นเขา
ซื้อบ่ล่ะ
ซื้อเฮ็ดหยังไปเก็บเห็ดบดมาสุกบ่
เออ ป้าป้อมกับลุงวัดรู้จักบ่จื่อได้บ่
ป้าป้อม
ก็
ลุงวัด
เออไอ้วัดน่ะ
เป็นหยังสิบ่รู้จัก
เออ
ก็อ้ายเจ้าเอ้ไผเจ้า
เออ เออเออเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเสื้อผ้ามาฝากหล่า
อสว่า
โอซาว่าเพิ่น
โน
โนเลย
โน โนเต
โนเตะอะไรอย่าเตะข่อยเด้อติ
เซมาคุเตะ
เออแล้วบ่เตะดอกคันเว้าง่ายง่ายคันเว้ายากก็อาจสิโดนแหน่หน่อย
ไอ้วัดก็อ้ายเจ้า
เออ
ก็เอ้ไผเจ้า
เพิ่นว่าเพิ่นถามว่าอันจูมันอังญ่าใส่เสื้อผ้าสไตล์ใดก็เลยว่าออกสปอร์ตสปอร์ตจักหน่อยเด้อห้ามหวานสวีทนางบ่มัก
บ่มักหวาน
อืม อังญ่าบ่แม่นกะเทยแม่นบ่ อังญ่าผู้ชาย
อันลูกเคิง
ลูกครึ่ง
วัดป่าหนองบ่อ
เออแล้ว
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
บอกเพิ่นดู
ฮะ
บอกป้าป้อมดู
ป้าป้อม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ
เสื้อผ้าแบบหวานแหววบ่เอาเด้อเอาแบบเซ็กซี่ก็บ่เอา
อังย่า อังย่าตบมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาหน่อย ปฏิบัติหน้าที่ได้
ส
เอาแบบ
เข้มแข็งมาก
ว ดเดือนน่ะเออ
โอ้ชัว แดดก็ร้อนบ่ายโมงแล้วยังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเล
ซัวๆ
ยเยี่ยมมากด่านบ้านโกย
ด่านบ้านโกยนะจ๊ะ
ตำบลหนองนาคำ
ตั้งซุมือซุมือพี่น้องทั้งสองฝั่งเด้อผู้ใด
อัน ว่าไหนถามบ่จักคนให้บอกเขาจะว่าบ่เปลืองเงิน เปลืองมองครั้งว่าซั่น
พี่น้อง เปิดคลิปมื้อนี้เด้อมื้อนี้พาอังญ่ามาปิกนิก แนวกินมื้อนี้เฮ็ดอันบ่แม่นเฮ็ด อันเมียงแหนมเนืองกับปอเปี๊ยะ แหนมเนืองกับปอเปี๊ยะจ้ามากินข้าวปลาพาอังญ่า มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วแต่ว่ามื้อนี้มากับพี่ไก่กับพี่จุ๋มสองคน พูดมันเป็นเขาเจ้าเป็นบ่อตกปลาหมู่บ้านไหมคะ เลยพากันมาอากาศดีๆใส่เพิ่นกลับไปเอาของอยู่รถเบิ่งเด้อ สิได้บ่ มันสิได้ของมันสิย่างไปทั่วทีปต้องซ้อมเด้ เออก็ต้องลองใจเบิ่งลองเบิ่งดูเพิ่นสินั่นเด้ว่าเออว่าสิหยิบถือบ่บอกว่ากล่องสีฟ้าๆเด้อมันสิเป็นกล่องถ้วยชามปิกนิกอยู่หั่นให้หยิบกล่องหันมาบอกเพิ่น เบิ่งกำลังหาเห็นกล่องอะล่ะตาอันกล่องฟ้าๆเห็นบ่พี่น้อง เออเออหยิบถือกอยู่หยิบถือกอยู่ เก่งอยู่ สรุปหยิบกล่องสีฟ้าแล้วเอาสีฟ้าไปขึ้นหยิบถังมาแล้วห้องไปบอกว่าบ่แม่นเอาสีฟ้าเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว เออมาอยู่เว้ยมาอยู่มาอยู่ <laughs> อ้ายเพิ่นเป็นห่วงอ้ายเพิ่นย่างนำไปแล้วเพิ่นน่ะ ย่างนำไปแล้ว ถูกต้องถูกต้องมา ไก่เตยไปดิพี่น้องสู้เหมา นี่ล่ะเอิ้นกองปิกนิกอ่ะ
รู้อยู่
รู้อยู่เพิ่นไปหยิบถังยังบ่รู้
โอ้อันทางอัน ทางเป้าทางสี
ไอ้สิใส่น้ำจิ้มไอ้หลานเนี้ย
อหย่างน่ะ
แกะนี่อย่าเพิ่งล้างมือมาแกะนี่ก่อนแกะถั่วกับน้ำจิ้มตรงนี้อ่ะ
แม่นบ่ แม่นอยู่อ๋อ แม่นแล้วเนาะ
มึงหน้าตาคนเก่ง
เก่งเอ้าถ้วยโอ้
นี่อ่ะแกะอันนี้ไอ้น้ำจิ้มแหนมเนือง เนี่ยเพิ่นมักว่าแต่มีพี่เพิ่นเห็นหมกพี่เพิ่นอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มพันหอม
ของดีอุดรนะจ๊ะแหนมเมืองวีทีเพิ่นว่า
Yes sir.
บ่มีค่าโฆษณาดอกเมาซื้อของดีบ้านเจ้าของ
เอ้า
แกะได้ไหม
หนูครับ เป็นสิออ
ของพี่จุ๋มได้แล้วอังยาเพิ่นกำลังห่อของเพิ่น มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลาป่ะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลา โคตรมาเชลเด้อ
กินเลยกินเลย ทั้งห่อทั้งจมบัดนี้เอา
ตะไคร้ บ่ได้
กระเทียมกระเทียม
กระเทียม
หักบักพริกใส่
บ่ได้จมเลยหรอ
มักเป็นหน่วยกับเอา
โอ้ยเอาเบิดหน่วยแล้ว เสียบ
น้ำจิ้มใส่อันนี้หมูใส่ยัง
นี่เลย บ่เดี๋ยวเอาผักอีกก่อน ก็มากินผัก
ผักเป็นกับผักแพ้วว่ะ
ผักแพรว
เบิ่งพี่น้องมึงห่อ
เห็นบ่พี่น้อง
เอาเด้พี่น้องใส่กล่องด้วย
มาเด้อพี่น้องเมียวมีโอ้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องใส่อันนี้ปอเปี๊ยะไม่เกี่ยวปอเปี๊ยะใส่แต่นี้
เอาลูกโอ้ลืม โอ้ลืมว่าแหนมเนืองไม่ใช่ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ มันน้ำจิ้มใส่ยัง
บ่พี่น้องมาใส่ให้แด่
ใส่น้ำจิ้ม
โอ้อันนั้นมันปอเปี๊ยะลืมอันนี้มันแหนมเนือง
จ้าปอเปี๊ยะก็ปอเปี๊ยะ
คือจ้า
เอาจ้าเนาะก็เป็นมียิ่งเนาะ
ก็ว่าจะเป็นลูกครึ่ง
บ่ อยากเป็นลูกเครื่องยังเครื่องยาก
ครึ่งยิงครึ่งซ้ายครึ่ง กระเทย
โมมเลือด โอ้ย แบบนี้ เป็นไงยะบอกบ่ได้ตัวนี้เต็มปากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอุ่งปุ่งอยู่แก้มมาเด้ <laughs> บอกว่าได้เลยพ่อ ฮัลโหล เอิ้นไอกินน้ำแน่พุ่นนะโอ้ยหมวก แดดฮ้อนฮ้อนได้พี่น้องดีแต่ว่ามีโฮมนี่มาโชคดีอยู่ในมีโฮมนั่งอยู่กับอังยาสองคน
กินข้าวปลาหมดเนาะ
กินข้าวปลากินข้าวปลาอีหลี
เอิ้นปู่เอิ้นยายกินน้ำในเด้อ
โอ้ยจำ
อันนี้เฮ้ย
พ่อหายเพิ่นเนี่ย แซ่บลืมผัว
ไม่ผัวให้ลืมดอก
เอาเอื้อยไหมจะแซ่บลืมผัวกินผู้เดียวบ่เอิ้นฮอดผัว มาเด้อพ่อมึง โอ้พวกเนี้ยบักพริกเป็นตอนเป็นหน่วย หอมบ่บักพริก
หอม
แซ่บเนาะ เอากินหลายๆกินเลยสิพาไปเล่นวัด
โอซา
<laughs> ไปกวดล้านวัดอีกวะ <laughs> ไปเนาะ ว่าพี่ยังพี่น้องเอ้ยคลิปแต่ละคลิปก็ได้พี่จุ๋ม พาแต่เพิ่นออกจากบ้านมาแล้วก็พาจังซี่ล่ะค่ะ ให้เพิ่นมีสังคมเห็นอันโลกภายนอกเนี่ย เนาะ สิพาไปย่างห้างย่างหยังก็บ่ได้ค่ะตอนนี้ร้านอาหารยังบ่ดีก็บ่ได้โควิดระบาดบ่อยากให้ไปเจอคนที่เยอะๆก็เลยมาจังซี่ล่ะค่ะก็สิมีคลิป
มันไม่มีดอกโรคโควิดมันจะโรคคุกกี้
พอเด่น พาเพิ่นออกจากบ้านเนี่ยหากินข้าวนอกบ้านกินข้าวป่าเขายังไปนอกค่ะพี่น้อง
เลือพี่น้องอันอย่างนั่งยำ บาปเลย
จะค่ำมันนี่
สอง
แซ่บบ่ล่ะ จ้ะ
แซ่บบ่แซ่บก็บ่กินแล้วเนาะ
จักแหล้ว มักบ่มากสิ
มัก
อากาศเย็นๆนะ
มักพี่น้องเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดี
ยามักแบบนี้
มันบ่คือในเมืองในเมืองมันวุ่นวาย
คือย่างห่างกับเดินห่างเสียกับกินจังเสียมานั่งกินสิล่ะมักแบบใด
โอ้ยก็เป็นบางโอกาส น้องเธอก็อยากไป ในเมืองน้องเธอก็อยากไปบ้านนอก
แต่มาสิก็มักอยู่ร่มเย็นอากาศดีเนาะ มาเปลี่ยนแนวกัน ห่างกันไปอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยยากหลาย ยากนำโรคภัยไข้เจ็บ เอากิน กินเป็นตาแซ่บแต่แซ่บไปพี่น้องเบิ่ง
อันนี้อัน
มะม่วง
เหรอ
ครับ
โอซาว่า
บักม่วงกระเทียมกล้วยดิบบักแตงกวาพริกสด
มึงอยากสวนตี
เออ บักพริกเพิ่นใส่เป็นหน่วยเพิ่นได้พี่น้อง
เอากินเป็นหน่วยแต่แซ่บ
อังยาเพิ่นกินเผ็ด
กินบ่เผ็ดก็กระเทยนั่นแหละเว้ย
เอากิน
เด้อ
คำที่สามมาเด้อนี่เด้อ
อันนี้สาเด้อพี่น้อง
คันแม่นพี่จุ๋มนี่จังซี่นี่สี่คำอิ่มเรียบร้อยเลยจ้ะ <laughs> เรียบร้อยดี <laughs> อังยาเพิ่นกินนี่ก็เป็นตาแซ่บ อัน
ข่อยกินหลายแต่บ่ใหญ่
หนึ่งจองจ้ำ จังซี่ล่ะกินเป็นตาใหญ่เป็นตาพี่
โอ้ยตื่น
ยังฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยหลับไปตื่นหนึ่งฮ้อนก็ฮ้อน
ฮ้อนเนาะยามฮ้อนบ่ยามหนาว
ได้บ่นี่ปลา
No บ่ได้
จักโมงแล้วนี่4 โมงครึ่งพี่น้อง
4:29แล้ว
ไอ้ไก่กำลังไปเก็บของอยู่พูนมาถ่ายในรถบ่ไหวฮ้อน
วันที่21เดือน6 2